นี่คือ ยี่สิบ นาทีที่ดีที่สุดของผมกับยูไนเต็ด ช่วงที่ผ่านมามันยากลำบาก อาการบาดเจ็บมันรบกวน แต่ผมไม่เคยหยุดพยายาม และวันนี้คือผลของมัน เสียงเชียร์จากแฟนบอลเป็นสิ่งยอดเยี่ยม สำหรับผมแล้วนี่คือประตูแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ด มันเป็นคืนที่พิเศษ และเป็นค่ำคืนที่ผมรอคอย จากนี้ไปเราจะไปกันที่บิลเบาและจบงานนี้กัน คำพูดโคตรเท่จากเมสันเมาท์หลังเกมชนะแอตเลติกบิลเบา สี่ ประตูต่อหนึ่ง สวัสดีแฟนๆปีศาจแดงที่ผ่านไปผ่านมาทุกคนครับ แมนยูไนเต็ดณตอนนี้เข้าใกล้ตั๋วแชมเปี้ยนลีกขึ้นไปทุกทีทุกทีแล้วครับ หลังเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศกับแอตเลติกบิลเบาเมื่อคืนที่ผ่านมา แม้ว่าก่อนเกมยูไนเต็ดครับจะกุมความได้เปรียบจากนัดแรกด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ แต่ก็เชื่อว่าไม่มีใครครับรู้สึกอุ่นใจกับทีมชุดนี้จริงๆ ทั้งยังออกสตาร์ทเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้อย่างอึดอัด และถูกทีมเยือนยิงนำไปก่อน จนถึงนาทีที่ หกสิบสอง ที่รูเบนอโมริมครับตัดสินใจส่งเมสันเมาท์ลงมาเป็นตัวสำรอง และหลังจากนั้นแค่ สิบ นาทีครับเขาก็จุดประกายและเปลี่ยนเกมนี้ไป หลังจากการลากบอลสุดสวยของเลนี่โยโรและส่งต่อให้เมาท์ครับเขาหมุนตัวหลบหนึ่งจังหวะแล้วซัดเสียบเสาพาแมนยูไนเต็ดครับตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเกมนี้ ไม่กี่นาทีต่อมาคาเซมิโร่และก็ลาสมุทฮอยลุนครับยิงเพิ่มไปคนละหนึ่งลูกก่อนที่ผู้รักษาประตูของบิลเบานั้นจะจ่ายบอลพลาดในช็อตสุดท้ายและเมาส์ก็ได้ฉวยโอกาสยิงสวนเข้าไปจากระยะเกือบ สี่สิบ หลาแบบไม่ต้องจับจนเป็นประตูที่สองของเขาในเกมนี้และยังเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดในสีเสื้อของยูไนเต็ดเลยก็ว่าได้ เป็นเวลาเกือบ สอง ปีครับที่เมสันเมาท์ย้ายจากเชลซีมาอยู่กับยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัวราวๆ หกสิบสี่ ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ครับ โดยที่ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเมาท์ต้องเจอกับอาการบาดเจ็บรบกวนแทบตลอดและลงเล่นรวมทุกรายการครับไปเพียงแค่ สี่สิบสอง เกม ซึ่งฟอร์มของเขาเองก็ไม่ค่อยจะน่าจดจำสักเท่าไหร่ เพราะว่าเอาจริงๆจนถึงตอนนี้ครับเขาสามารถทำประตูไปได้เพียงแค่ สี่ ลูกกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ซึ่ง สอง ใน สี่ เนี่ยก็คือ สอง ประตูจากเกมเมื่อคืนครับ แต่มันก็ทำให้เมสันเมาท์ณตอนนี้กลายเป็นนักเตะสำรองคนแรกครับที่ยิงได้ สอง ประตูในรอบน็อกเอาท์รายการยุโรปให้กับแมนยูไนเต็ดนับตั้งแต่ที่เดวิดเบ็คแฮมครับเคยทำได้ในเกมที่พบกับเรอัลมาดริดรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเดือนเมษายนปี สองพันสาม แต่ถึงแม้ฟอร์มภาพรวมอาจจะดูไม่เปรี้ยงแต่ว่า สอง นัดหลังสุดครับเมสันเมาท์สามารถทำประตูรวมกันไปกว่า สาม ลูกทั้งประตูที่ยิงได้ในเกมที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและการเบิ้ลสองในเกมบิลเบาเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับวันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการคืนฟอร์มของเมสันเมาท์ก็ได้ ซึ่งสำหรับผู้จัดการทีมอย่างอโมริมครับที่กำลังรับภาระหนักในการยกเครื่องทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ การได้เมสันเมาท์ฟิตกลับมาและฟอร์มดีนั้นอาจจะเป็นการลดภาระในแผงมิดฟิลด์ลงได้บ้างอย่างน้อยๆก็ในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้แหละครับ ซึ่งเมาท์เองครับก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมกับสื่ออย่าง ที เอ็น ที Sport โดยที่นักข่าวครับได้ถามเมาท์ว่านี่คือ ยี่สิบ นาทีที่ดีที่สุดของคุณกับยูไนเต็ดเลยใช่ไหม เมาท์เลยตอบกลับไปว่าแน่นอนครับมันคือ ยี่สิบ นาทีที่ดีที่สุดของผมกับยูไนเต็ดช่วงที่ผ่านมามันยากลำบากอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ผมไม่เคยหยุดพยายามและวันนี้ก็คือผลของมันครับเสียงเชียร์จากแฟนบอลนั้นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมแล้วนี่คือประตูแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมันเป็นคืนที่พิเศษและเป็นค่ำคืนที่ผมรอคอยจากนี้ไปเราจะไปกันที่บิลเบาและจบงานนี้กัน พร้อมกับที่ทาง ที เอ็น ที Sport ครับได้สัมภาษณ์อโมริมหลังเกมด้วยโดยที่คนสัมภาษณ์คือโอเว่นฮากรีฟครับเขาได้ถามไปว่าเมสันเมาท์นั้นดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นในตำแหน่งนี้เขาสามารถเล่นได้ดีแม้จะหันหลังให้ประตูแถมยังสามารถทำได้สองประตูมันคือสิ่งที่นักฟุตบอลทุกคนรอคอยเลยใช่ไหมคุณคิดแบบนั้นหรือเปล่าอโมริมเลยตอบไปครับว่ามันสำคัญกับนักเตะทุกคนอยู่แล้วแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเมาท์เขาทำงานหนักแทบทุกวันกินอาหารที่ดีพักผ่อนเพียงพอและฟื้นฟูร่างกายด้วยเขาทำทุกอย่างถูกต้องทั้งหมดและใช่ครับเขาเหมาะกับตำแหน่งนี้เขาสามารถเป็นมิดฟิลด์ได้วิ่งได้แบบปีกและยังทำได้ดีด้วยเวลาต้องเล่นหันหลังให้กับประตูครับ ซึ่งนี่คือบทสัมภาษณ์บางส่วนหลังเกมกับบิลเบาเมื่อคืนนี้ และจนถึงตอนนี้ครับจากเมสันเมาท์เดินล่องหนกลับกลายมาเป็นคนที่สำคัญในสายตาแฟนๆแม้เราจะไม่รู้ครับว่าเกมต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะ drop ไปดื้อๆหรือเกิดเป็นอะไรขึ้นมาอีกแต่ที่รู้ชัดๆแน่ๆตอนนี้ครับสองประตูเมื่อคืนนี้สามารถพายูไนเต็ดเข้ารอบชิงชนะเลิศ และถ้าเขาไม่เจ็บซ้ำในช่วงที่เหลือและยังคงรักษาฟอร์มแบบนี้ไปได้นี่อาจจะเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะพาแมนยูไนเต็ดกลับคืนสู่เวทีแชมเปี้ยนลีกเราก็คงได้แต่อวยพรครับและขอให้เขาไม่เจ็บอีกก็แล้วกันทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ และขอฝากกดไลค์กดติดตามวงนอกยูไนเต็ดที่จะกลับมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังกันทุกวัน